สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาดูยางพารากันบ้างนะครับ การกรีดยางนะครับ หรือว่าการตัดยางนะครับ สำหรับของผมก็มาพูดคุยกันเรื่อง ยางไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ หรือว่ายางศูนย์บาทนะครับ ผมก็ได้ตัดมาเกือบจะ10 ปีนะครับ ปีนี้เป็นปีที่10แล้วนะครับ ก็ได้ใช้ทั้งปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ก็ มาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ นี่ก็หยุดใส่ปุ๋ยมา3 ปีแล้วครับ แล้วก็ได้ใส่ปุ๋ย เป็น ขี้ค้างคาวอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าปุ๋ยแคลเซียมนะครับ ก็ มัน ถ้าว่าปุ๋ยเคมีนะครับ มันออกดีก็จริงนะครับ แต่พอมัน หมดคุณภาพของมันนะครับ มันก็ทำให้เปลือกยางแข็งนะครับ แล้วก็ อินทรีย์วัตถุนะครับ หรือว่าตามพื้นครับ มันแข็งครับ แล้วก็ไม่มีขี้ไส้เดือนอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมก็เลิกใช้ไป ก็ไม่ได้ใส่มา3 ปีแล้วนะครับ ปีนี้ฝนตกดีนะครับ ช่วงที่ยางมันสร้างใบนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ ปีนี้ใบสมบูรณ์กว่าปีก่อนนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยที่เป็น แคลเซียมนะครับขี้ค้างคาวขี้ไก่อะไรแบบนี้ก็ใช้ดีนะครับ ผมว่านะครับ เดี๋ยวจะสั่งปุ๋ยแบบนี้ใส่นะครับ แต่ถ้าปุ๋ยเคมีก็ไม่ค่อยใส่แล้วนะครับ เพราะว่าปีที่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ยางมันตายเยอะ ตายนึ่งเยอะนะครับ ก็ มันก็มีหลายแบบนะครับสำหรับปัญหาของยาง การตายนึ่งที่เปลือกนะครับ มันจะไม่มีน้ำยาง อีกแบบหนึ่งก็โรครากเน่าโคนเน่านะครับ ผมจะไม่เรียกว่าตายนึ่งนะครับ อาจจะเรียกว่าโรครากเน่าโคนเน่าแทนนะครับ ต้นแบบที่เป็นรากเน่าโคนเน่ามันจะ ทำให้ลำต้นหักโค่นเลยนะครับ เดี๋ยวกรีดให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็มาพูดคุยกันนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังหรือว่า มาพูดคุยกัน ของเคยใส่ปุ๋ยอะไรใช้ดีก็แนะนำด้วยนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนะครับ ก็กากล้องมันอันเล็กนะครับตั้งยากนิดนึง ตัวนี้เป็นยางหน้าแรกนะครับ เป็นยางอ่อนผมก็ไม่ได้เก็บน้ำนะครับ เคยเก็บน้ำนะครับ เอายางอ่อนไปผสมกับยางแก่มันก็ทำให้เปอร์เซ็นต์ลดนะครับ พอเปอร์เซ็นต์ลด ยิ่งหลายๆโลมันก็มีผลนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ได้กรีดนะครับ ฝนตกบ้างอะไรบ้างนะครับ ตั้งแต่เลิกใส่ปุ๋ยมายางก็ไม่ค่อยตายนะครับ ก็เท่าแต่ ของผมมันรกสักนิดนะครับ มันจะมีอันนี้ครับอินทรีย์วัตถุนะครับที่พื้นครับใบไม้อะไรแบบนี้นะครับ ก็เหมือนปุ๋ยนะครับ ก็เป็นปุ๋ยในตัวเลยนะครับ ผมก็ให้มันอยู่รกๆแบบนี้นะครับตัดปีละครั้งนะครับตัดหญ้าปีละครั้งก็ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเตียนมัน ถ้าเราทำให้สวนมันเตียนมันก็ แดดส่องมาเยอะนะครับแล้วก็ความชื้นอะไรมันก็ไม่ค่อยมีนะครับ ให้มันรกๆแบบนี้ดีกว่านะครับ พื้นไม่เสมอนะครับตั้งกล้องยากนิดนึง วิธีดูว่ายางเราเปอร์เซ็นต์ดีไม่ดีก็ขี้ยางที่หน้ายางนะครับ ถ้าว่าเปอร์เซ็นต์ดีมันก็มีขี้ยางติดที่หน้านะครับ ตอนนี้หน้าโค้ง ก็ไม่ค่อยได้กรีดนะครับ ฝนตกนะครับภาคใต้ช่วงนี้ แต่ก็ไม่ได้ตกเยอะนะครับแต่ว่าตกเรื่อยๆ ก็เป็นยางหน้าแรกอยู่นะครับตอนนี้ ต้นใหญ่ก็ออกดีนะครับผมได้กรีดขายน้ำเมื่อหลายวันก่อนนะครับ ก็หยุดไป 7-8 วันแล้วนะครับ วันนี้ก็มากรีดยางต้นที่ผมทำขี้ไว้นะครับเป็นต้นเล็กๆก็พามาเพื่อนๆดูนะครับ ต้นที่ใหญ่กว่านี้ก็ออกดีนะครับ ต้นนี้มันจะเล็กนิดนึง ก็พามาดูนะครับมาพูดคุยกัน ใครใส่ปุ๋ยอะไรใช้ดีก็แนะนำได้นะครับ ต้นนี้ต้นเล็กนะครับ ลองกลองยากนะครับที่มันไม่เสมอนะครับที่นี้เป็นสวนผลไม้นะครับ แล้วก็เขา มาปลูกยางนะครับ ก็เป็นยางที่ผมได้เปิดกรีด ปีหลังๆเลยนะครับไม่ได้เปิดกรีดพร้อมกับต้นใหญ่นะครับ ก็กรีดไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบ สำหรับยางเล็กนะครับเรากรีดวันเว้นวันวันเว้นสองเว้นวันก็ได้นะครับ ต้นนี้จะต้นใหญ่หน่อยนะครับ นี่ขนาดกรีดเจ้าเดียวนะครับ เมื่อวานผมมากรีดได้นิดนึง มันยังมีช่องว่างเยอะนะครับวันนี้ก็ ไม่เอาเลยนะครับ ก็โอเคกลมๆบอนะครับ ก็มันเป็นยางหน้าต่ำด้วยนะครับมันก็เลยออกดี ก็ผมจะหมุนนะครับหมุนให้มันกลมแล้วก็เอาแค่นี้ก็พอแล้วต้นนี้ก็เกือบกิโลไปนะครับ เดี๋ยวดูต้นที่ ใหญ่สักนิดนะครับ จะไหลดีไหมนะครับ การไหลไม่ได้ลงเร็วนะครับมันจะไหลนานกว่าลงเร็วนะครับ สำหรับยางเพิ่งเปิดนะครับแต่ถ้าว่า ยางที่เปิดนานแล้วก็ไหลเร็วแบบนั้นมันก็จะไหลดีนะครับ แต่ถ้ายางที่เพิ่งเปิดแบบนี้ไหลช้าๆแบบนี้ก็ไหลเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นยางหน้าสูงนะครับ ตอนนี้ตั้งกล้องไม่ถึงนะครับเดี๋ยวค่อยกรีดนะครับ อันนี้ก็ยางหน้าสูงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวกรีดมือเดียวก็ได้นะครับ กรีดด้วยถ่ายด้วยก็ยากนิดนึงนะครับ ก็กรีดได้เหมือนกันนะครับกรีดมือเดียว ก็ได้ดีเหมือนกันนะครับ ถึงจะเป็นหน้าสูง ตั้งแต่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็ผมว่ายางมัน เปลือกนิ่มนะครับ ไม่เหมือนตอนใส่ปุ๋ยตอนใส่ปุ๋ยนี่เปลือกโคตรแข็งเลยนะครับ เพราะมันหมดพลังปุ๋ยนะครับ อย่ากรีดมือเดียวอีกครับตอนนี้ มันดีจริงครับปุ๋ยแต่ว่าพอมันหมดพลังปุ๋ยมันก็ ไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่านะครับ กรีดมือเดียวนะครับ พอมันหมดพลังปุ๋ยมันก็ทำให้ยางหน้าแข็งด้วยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เลือกใส่นะครับ ก็มันใช้ปุ๋ยธรรมชาติดีกว่านะครับ ดูใบนะครับปีนี้ใบสวยมากเลยนะครับใบเข้มดีนะครับ มันเป็นพุ่มดีนะครับ มีดที่กรีดก็เป็นมีดร่อง65นะครับเป็นมีดถูกๆครับที่ซื้อมาจากร้านแถวบ้านครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าสูงนะครับ ตอนนี้ก็กรีดทิ้งไว้หลายเจ้าแล้วนะครับก็ไม่ได้ก็มันได้กรีดนะครับ แล้วก็มากรีดตามคลิปให้เพื่อนๆดู ก็กลมแล้วนะครับผมได้หมุนไว้นะครับ อย่างภาคใต้ที่ก็ซื้อก็จะซื้อเป็นลูกกลมนะครับ เราตัดไปได้พอเสมอด้วยแล้วก็เรา ไอเอาออกนะครับหรือว่าภาคใต้เขาเรียกว่าแกวกนะครับ ภาคกลางเราก็เรียกอะไรนะครับ แกะออกนะครับแกะออก แล้วเราก็แคงครับตั้งแคงแล้วเราก็หมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆนะครับจนให้มันกลม ขี้แบบนี้จะได้ราคากว่าขี้ที่เป็น เสมอถ้วยนะครับ นี่ขนาดยางไม่ค่อยได้กรีดนะครับยังไหลดีนะครับผมว่า ก็จะได้อยู่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ